สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้นะครับทราบข่าวว่าจะมีลมหนาวมานะครับ อีกวัน 2 วันนี้นะครับ ก็เลยจะมาพยากรณ์อากาศให้พี่น้องได้รับชมว่านะครับ นะ มันมีลมมาวันไหนบ้างนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ กด Google Chrome เลยครับ กดพับนะครับ เข้าไปที่ Google ครับนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า อุณหภูมิ นะครับ นี่ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับ อุณหภูมิอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์คลิกเข้าไปนะครับผมเจ้านายนะครับ <laughs> ก็มาคลิกที่ลิงก์แรกนี่ครับ เว็บชื่อ The Weather Channel นะครับ The Weather Channel นะครับนี่พยากรณ์อากาศรายชั่วโมงอำเภอชุมพลบุรีคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปเราก็มาเหมือนเดิมครับ นี่มันจะมีรายชั่วโมง รายชั่วโมงก็ วันนี้วันที่ 21 ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ 10 กิโลเมตรอยู่ครับ ประมาณ 10 11 12 ไม่เกินนั้นอาจจะมีฝนตกนะครับ ทีนี้เราจะมาคลิกดูที่ 10 วันครับ พยากรณ์อากาศ 10 วันนะครับ ดูข้างหลังผมว่าวผมนะครับนี่นะครับ คลิกไปที่ 10 วันนะครับ คลิกไปที่ 10 วันนี่ก็วันนี้ครับนี่ วันจันทร์ที่ 21 นะครับ อุณหภูมิ 31 นะครับ กลางคืน 24 นะครับ ลมตะวันออก 9 กิโลเมตรนะครับ ลมกลางวันนี่ 12 ลมกลางคืน 9 กิโลเมตร มาดูวันอังคารครับ มาแล้วครับ ลมครับ 18 ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ วันอังคารที่ 22 พรุ่งนี้ครับ ลมมานะครับ กลางวัน 18 กลางคืน 12 นะครับ นี่เห็นไหมครับ ชุมพลบุรีนะครับ ชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องนะครับ ส่วนอำเภออื่น ยังไม่ทราบ ยังไม่ได้เปิดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูอำเภอที่ลมมาแรงๆ ที่นิยมเล่นว่าวกันที่สุดก็คืออำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีอยู่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทยนะครับ เขาจะได้รับลมหนาวลม ไอ แล่นว่าวก่อนหมู่เฮ้านะครับ เพราะว่าลมสีเขาทั้งนั้นก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูอำเภอชุมพลบุรีก่อนนะครับ นี่วันพุธครับ วันพุธ 20 ครับ พอลองว่าวได้นะครับ ลมกลางวัน 20 ลมกลางคืน 15 นะครับ นี่นะครับ วันพฤหัส 24 กลางวัน 16 นะครับ กลางคืน 5 นะครับ ก็ ลมมาหยุดๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะมาอยู่ 2 วัน 3 วันนะครับ อังคารพุธพฤหัสนะครับ แล้วลมจะมาอีกวันไหนครับ มาดูช่วงท้ายๆครับ ช่วงท้ายๆเลื่อนลงมานี่ครับ ต้นเดือนเลยครับนี่ ลมจะมาอีกทีวันที่1ครับ1พฤศจิกา16นะครับ นี่เห็นไหมครับลม16กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตะวันออกเฉียงเหนือวันที่2ลม20นะครับกลางคืน16นะครับลมกลางคืนเริ่มแรงแล้วครับช่วงนั้นนะครับ นี่นะครับ วันอาทิตย์นะครับ21แล้วนะครับ21กลางวันกลางคืน15นะครับ วันจันทร์21กลางวันกลางคืน14นะครับเพราะฉะนั้น ลมก็จะมาอยู่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะครับนี่22 23 24ตุลานะครับหลังจากนั้นก็จะมาอีกทีก็จะเป็นนู่นวันที่ 1 2 3นู่นครับ นะครับ1 2 3นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ วันที่1 16วันที่2 20วันที่3 21วันที่4ก็21กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพี่น้องชาวว่าวก็เตรียมว่าวไว้รอเลยนะครับต้นเดือนมาแน่นอนครับ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะมาพอได้ทดสอบหน่อยนะครับวันพรุ่งนี้กับวันมะรืนกับวันพฤหัสนะครับมาประมาณนี้ครับ18 20 16นะครับนี่ก็คือพยากรณ์อากาศของอำเภอชุมพลบุรีเรานะครับก็ ฝากพี่น้องชาวว่าวนะครับถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเขียนว่าคลิปนี้ดีไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดนะครับและก็น้องข้าวหอมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับต่อไปเราจะมาดูอำเภอเขมราฐนะครับ ในละอำเภอเขมราฐ เดี๋ยวขออนุญาต ออก เข้า Google ใหม่นะครับ พิมพ์ว่าอุณหภูมิอำเภอเขมราฐนี่นะครับซึ่งอำเภอเขมราฐเป็นอำเภอที่อยู่ ติดฝั่งโขงทางทิศตะวันออกของ จังหวัดอุบลราชธานีจะได้รับลมหนาวก่อนเพื่อนนะครับ เรามาดูความแรงของลมนะครับ คลิกเข้าไป วันจันทร์ที่21วันนี้ครับ12กิโลเมตรอยู่นะครับอันนี้เป็นรายชั่วโมงเนาะเป็นรายวันครับทีนี้ วันนี้17นะครับเขมราฐนะครับ17พรุ่งนี้ครับดูครับนี่พรุ่งนี้ครับ อังคารพุธพฤหัส24เลยนะครับ24นี่ถือว่าเป็นลมระดับกลางๆครับความเร็วประมาณกลางๆไม่แรงไม่เบานะครับ เป็นลมที่เหมาะมากเลยครับสำหรับการวิ่งว่าว24นี่ระหว่าง24 25 26นี่นะครับ24 25 26นี่3ความเร็วลมนี่ผมว่าเป็นลมที่เหมาะกับการปล่อยว่าวมากเลยนะครับเป็นลมที่ไม่แรงมากถ้าแรงมากว่าวมันจะหมุนจะควงว่าวมีหางมันจะหมุนนะครับ แต่ถ้าไม่แรงว่าวมันก็ไม่ขึ้นอีกนะครับ อันนี้24นี่พอดีเลยนะครับนี่ วันอังคารนะครับ24กลางคืน20 20ปล่อยว่าวค้างคืนได้เลยนะครับและเขมราฐไม่มีฝนด้วยครับมีเฉพาะเมฆนะครับ วันพุธก็24 20ครับ กลางวัน24กลางคืน20นะครับปล่อยว่าวได้วันพฤหัส19 19 10หมดลมแล้วนะครับนี่ก็ลมก็มา3วันเหมือนกันเหมือนกับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ว่าเขมราฐ ได้รับความกดอากาศสูงที่อยู่ทางประเทศจีนแผ่ลงมาก่อนนะครับ กว่าจะถึงเขมราฐกว่าจะอุบลกว่าจะศรีสะเกษกว่าจะมาสุรินทร์ก็ลมก็ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากเล่นว่าวตลอดเล่นว่าวได้นานๆต้องไปอยู่เขมราฐเด้อพี่น้อง เขมราฐก็เลยเล่นว่าวด้นครับต่อไปเรามาดูพยากรณ์อากาศช่วงล่างๆที่ว่าวันที่1 2 3ของเขามาขนาดไหนครับนี่วันที่1ของเขา19กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเห็นไหมครับ เขมราฐนี่นะครับเขมราฐอุบลราชธานีติดฝั่งโขงนี่วันที่1พฤศจิกายน2567นี่กลางวัน19นะครับกลางคืน18นะครับ วันที่2ครับพฤศจิกากลางวัน24ครับกลางคืน20ครับนี่ลมแรงนะครับนี่ถือว่าปล่อยค้างคืนได้เลยนะครับ วันที่3นะครับกลางวัน24กลางคืนก็20นะครับ วันที่4กลางวันนะครับ24กลางคืน20นะครับโอ้เขมราฐนี่ลมดีเลยครับช่วงวันที่1 2 3ตั้งแต่เปิดฤดูกาลวันที่1พฤศจิกายนเนี่ยเขมราฐเนี่ยลมดีมากเลยนะครับ นะแต่ว่าทางสุรินทร์ก็อาจจะมาประมาณ20เนาะเขมราฐ24นี่ก็ไอของสุรินทร์อาจจะ20 21นะครับห่างกันประมาณ3กิโลเมตร4กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับของเขมราฐจะเร็วกว่านะครับความแรงของลมมันจึงนะครับแรงกว่าสุรินทร์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ประเทศจีนมากกว่าความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาได้มากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นพยากรณ์อากาศให้พี่น้องชาวว่าวได้รับชมนะครับนี่ จะเห็นว่าแต่ละพื้นที่ก็มี ความเร็วลมที่แตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับเขมราฐเท่านี้เดี๋ยวเราจะมาดูจังหวัดร้อยเอ็ดหน่อยอำเภอทวัดก็แล้วกันนะครับ เมืองร้อยเอ็ดก็แล้วกันนะครับเมืองร้อยเอ็ด 45000นะครับเราจะใส่ตรงนี้ครับ45000นะครับ ไหนนี่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ พยากรณ์เลยอำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับดู10วันนะครับอากาศ10วันเป็นไงครับ วันนี้ก็14 9นะครับพรุ่งนี้20 20นะครับ ร้อยเอ็ดก็จะแรงกว่าสุรินทร์นิดหนึ่งเพราะว่าร้อยเอ็ดอยู่สูงกว่าสุรินทร์นะครับพี่น้องนี่เห็นไหมครับ20กลางคืน14ครับกลางวัน20 14นะครับวัน นะครับอังคารกับวันพุธเรามาดูนะครับ เรามาดูวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ก็ 16 ครับ 16 14 นะครับ วันเสาร์ที่ 2 ก็ 20 14 นะครับ วันอาทิตย์ก็ 20 14 นะครับ วันจันทร์ครับ 19 14 นะครับ นี่ก็เป็นความเร็วลมของนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พยากรณ์อากาศประมาณ 3 ที่ให้ดูนะครับ ก็แรงสุดก็จะเป็นอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับรองมาก็จะเป็นร้อยเอ็ดนะครับรองมาถึงจะเป็นชุมพลบุรี พี่น้องชาวว่าวก็เตรียมว่าวกันได้นะครับ เตรียมว่าวกันได้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมนะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเลยนะครับ เล่นว่าวให้สนุกนะครับ เตรียมว่าวให้สนุกนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายธกสครับ สวัสดีครับบ๊ายบายธกสสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ